สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับผมนายตั้งใจกับผม กับบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ ห่างหายไปนานครับกับการลงคลิปยาวการหาอยู่หากิน แต่ผมก็ เดี๋ยวเรามาลุ้นเบิ่งลังแรกครับพี่น้อง แต่ว่าปลาหน่อยนะหลายอยู่ครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเข้าบ่เนาะ เบิ่งลังแรกก่อนครับ ว่าสิคือบ่ โอ้ย อุ้ยพี่น้อง พี่น้องครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ โอ้ โห ยังว่าครับพี่น้องครับ เขาใส่ยามกลางคืนเนาะ โอ้ยพี่น้อง มานอยู่นี่ครับมานอยู่ครับมานอยู่ มานอยู่ครับเดี๋ยว ในตั้งใจแกะให้เบิ่งครับผม เขาที่ใส่ต่อเลยครับใส่ต่อยังเอาเว้นครับ แต่ว่า กุ้งครับพี่น้อง กุ้งครับ อันนี้เป็นปลาปักกระเป๋าครับพี่น้องครับ อุ้ยตกใจครับ นี่ครับกลมยิกเลยครับ กินบ่ได้ครับนี่ปล่อยครับ สองตัวครับ เบิ่งครับปลาปลากระเป๋าสองตัวครับพี่น้อง ที่เหลือก็จะเป็นกุ้งครับอุ้ยโมเมนต์สองครับพี่น้องครับ สาม 4ตัวครับปลาปลากระเป๋าครับ ที่เหลือเป็นกุ้งใหญ่ครับ เดี๋ยว ผมก็อยากเอาถุงก่อนครับ กุ้งใหญ่ หลังแรกครับ ได้บัวลายหรอกครับพี่น้อง พอได้กินครับผม แต่ว่ากุ้งมีตัวใหญ่ครับเดี๋ยวผมจับขึ้นให้เบิ่งครับ โห เบิ่งตัวกุ้งครับพี่น้อง นี่ครับ มีตัวใหญ่เลยครับกุ้งโอ้โห เนี่ย เดี๋ยวเราสิใส่อีกครับพี่น้องใส่ถิ่มไว้ตัวนี้ที่ใส่ ทิ้งยังเว้นเลยครับ ตอนกลางเว้นเราก็สิใส่ครับ เราสิใส่เบิ่งว่ามันสิมีโตบ่เนาะ <coughs> เราสิใส่ คือเก่าครับ เหยื่อเก่าเฮาให้มันเป็นเหยื่ออ่อย แต่ว่าผมก็สิฉีกเหยื่อเก่าออก เดี๋ยวเฮาสิปั่นเอาเหยื่อใหม่ครับที่เฮามักไว้เมื่อคืนนี้ลงน้ำครับ หอมหอมพี่น้อง นี่ครับเหยื่อใหม่เฮา ใส่เข้าไปเลยครับ ถ้าหลายเนี่ยเราก็ใส่เหยื่อที่หลายๆครับถ้าเราเฮ็ดเหยื่อไว้หลาย ใส่เข้าไปเลย แต่ที่สำคัญครับ หิน ใส่เข้าไป เป็นหยังคือต้องใส่หินครับเพราะว่าน้ำมันไหลครับเราต้องถ่วงไว้ แล้วก็เฮ็ดเป็นเชือกผูกไว้ครับพี่น้อง กัน หมูเขาไหลไปกับน้ำครับ เขาจะเฮ็ดเป็นเชือกผูกไว้กันมุงเขาไหลไปกับน้ำพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวไปเบิ่งหลังที่สองครับ ครับพี่น้อง เฮามาลุ้นเบิ่งหลังที่สองครับสิมีโตบ่เนาะครับ โอ้ยคือหักว่ะ อย่าหักได้รู้ ยังไงโอ้พับ เป็นแบบนี้ คือเก่าพี่น้องปลาปักเป่าครับ หูเหยื่อครับ เดี๋ยว เขาล้างก่อนครับพี่น้องครับ ปลาปักเป้าเขาคือเก่าครับกับกุ้งครับ กุ้งบ่หลายทออันแรกพี่น้อง กุ้งบ่หลายทอไอ้หลังแรกครับ ปลาปักเป้าเขาอีกนะครับ โอ้ รอบนี้หลายตัวเลยครับ กุ้งบ่หลายครับ กุ้งนิดเดียว ประมาณ <coughs> 10กว่าตัวครับ โอ้พี่น้อง ปลาตองขืนนี้นะครับปลาตองใหญ่ขืนไกลๆเลย พอได้ขัวครับพี่น้องครับ เดี๋ยว ไปเบิง ติดตามหลังที่4นะครับเด้อ ว่าสีแบบใดครับ ครับพี่น้องครับ หลังนี้ได้ โอ้ได้หลายอยู่ครับนี่ หลังนี้ได้หลายครับ หลังนี้ได้หลายเลย เบิ่งครับนี่ เห็นบ่ครับบ่ฮู้ว่ามุมกล้องเป็นจังไดเนาะ ถ่ายคนเดียวกันลำบากเนี่ยครับเบิ่งครับหลังนี้ได้หลายครับพี่น้อง ฮู้จักเทคนิคแล้วครับพี่น้องครับ เราต้องใส่ ตั้งไว้สูงๆครับ เบิ่งครับอุ้ย กุ้งครับมีแต่ตัวใหญ่ๆครับ เดี๋ยวเรา ขึ้นไปเบิ่งตอนบทสรุปเนาะพี่น้องเนาะ จังคอยติดตามเบิ่งครับผม สรุปผลงานเช้านี้ครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ กุ้ง นี่ครับ โอ้ย มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ ครับเบิ่ง เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเฮ็ดเมนูกินตอนเช้า อูครับ อู โอ้ ตัวใหญ่คักครับ โอเคครับพี่น้องครับ มักคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในตั้งใจนะครับ สวัสดีครับ